มอเตอร์ไซค์ก็ยังพอมาได้ครับแต่ต้องช้าๆครับ กระแสน้ำค่อนข้างจะแรงครับ ชาวบ้านก็ ตรงโค้งครับมันน้ำแรงก็ ครับตรงนี้ก็เริ่มเต็มแล้ว
มันท่วมสองฝั่งนะพี่ฝั่งนี้ก็ท่วม
เต็ม เต็มสะพานครับมัน นี่เต็มสะพานแล้ว
อันนี้มันเพิ่มไหม
เพิ่มเนี่ย
เต็มสะพานแล้ว เรามาสำรวจตรงนี้ ชาวบ้านก็เริ่มทำกระสอบทรายครับกั้นบ้านครับ คนก็พยายามปกทำปกป้องบ้านตัวเองครับตรงนี้ ปัญหาก็ผมว่าตรงน้ำตรงนี้นะครับ เพราะน้ำมันเต็มแล้ว ถ้ามันมีสิ่ง ปฏิกูลมาดันตรงนี้ไว้สะพานก็จะจะหักครับ แล้วตอนบ่ายเราเข้ามาดูชาวบ้านอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็น ตำบลหมื่นไวยอยู่นะครับ นะครับ จุดลำบริบูรณ์นะครับนะครับ ก็จะเป็น น้ำก็เออมา รถ ก็ยังพอสัญจรได้ครับ มีน้ำ
ฝั่งนี้ได้ขอได้แค่นี้พี่เพราะว่าข้างในปุ๊บขอบมันจะลึกเลย
ตรงนี้ก็จะเป็นบ้าน
ข้างในตรงนั้นจะมีสามหลังแล้วก็เลี้ยวขวาไปจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรแล้วก็จะเป็นบ้านคน
บ้านที่บอกว่าหลังเขียวถ้าจะเป็นบ้านที่ลึกสุดนะครับต้อง น่าใช้รถยกสูงนะครับสูงมากๆครับ หรืออาจจะต้องใช้เรือนะครับเดี๋ยว เรา ประเมินกันอีกที
อุ้ยรัศมีท่องเลยนั่น